ยินดีต้อนรับเข้าสู่ล่าวัตถุดิบ channel EP ที่ 2 ค่ะ เราจะไปล่าวัตถุดิบกันที่ไหน ต้องคอยติดตามชมนะคะ
ผู้ร่วมล่าวัตถุดิบจ้า ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่จอดรถที่เกาะลอยนะคะ เพื่อจะข้ามเรือไปฝั่งเกาะสีชัง ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลอยนะคะ ลมปานกลางกำลังดี
ลมแรงเลยล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นเรือนะคะข้ามไปเกาะสีชังกัน วันนี้เราจะมา
เย่
ล่าวัตถุดิบ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมนะ
มีเชฟชัยมาด้วยนะ
เชฟชัยจากดินแดนพม่านะ เราติดต่อมาเพื่อที่จะทำ EP นี้โดยตรงเลยนะ คิวยาวมาก
สงสัยต้องนั่งสปีดโบ๊ทกันแล้ว ทุกคน เรือมาแล้ว ถึงแล้วนะจ๊ะถึงยัง
ถึงเกาะสีชังแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักกันก่อนนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วเราค่อยออกล่าวัตถุดิบกัน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่พักแล้ว วันนี้เราเข้าพักกันที่ รวยบาร์เกาะสีชังนะคะ
นี่กาแฟกำลังเดือดเลย
เติมพลังก่อนนิดนึง ไม่ไหว
เห็นไหม
สวยมาก
ฟินไหม
อากาศดีมากนี่ ท่าเทียบเรือแหลมงู สวยไหมคะ
นี่เรามาถึงแล้วจ้า
ถึงแล้ว ตรงนี้นะคะเขาเรียกกันว่าแหลมงูนะคะ เป็นที่ประจำที่หนูชอบมามากๆเลย เพราะว่าอากาศดีมาก วันนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลย แต่เรามาลองดูกันนะ ว่า เราจะได้ตัวไหม
เป็นไงบ้างชมพู่
เนื่องจากลมค่อนข้างแรงนะ ดูแลโยเราจะไม่ถึงพื้นนะคะ แต่เราจะต้องลองเปลี่ยนมาใช้หัวถ่วงดู ใช้หัวถ่วงสัก3 กรัมดูก่อนนะว่า จะช่วยให้โยถึงพื้นเร็วขึ้นไหม เพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงมากเลย
เดี๋ยวลองเปลี่ยนลองถ่วงดู ใช้กี่กรัมดี
เราลองใช้เป็นหัว3 กรัมก่อนละกัน เพราะว่าตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เพียงแค่ว่ามีกระแสลมแรงน้ำก็เลยอาจจะมีแรงนิดหน่อย เราจะมาใช้หัวถ่วงหมึกซีดนะคะ3 กรัมเนาะช่วยให้โย จมถึงพื้นได้เร็วขึ้น นี่จะใส่หัวถ่วงแล้วโยเราจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นโยตัวที่ใช้จะเป็น 2.2 นะคะ ใส่กับหัวถ่วงหมึกซีด 3.5 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะหาหมึกเจอไหม ไปเลย โคตรสวย สวยไหมครับ นี่เราจะพาเข้าหมายใครที่มาที่เกาะสีชังนะคะ ทุกคนจะต้องมาหมายนี้เป็นหมายที่เงียบสงบ แต่ทางไปจะลำบากนิดนึง ทางลงนะคะ หมายนี้จะเป็นหมายดิบๆนิดนึง แต่ข้างล่างสวยมาก ถึงหมายแล้วจ้า สวยไหมทุกคน เชื่อว่าทุกคนที่มาสีชังจะต้องอยากมาหมายนี้
ลมแรงยังไงตรงนี้ก็เงียบ
หนึ่งเลยสวยสงบและก็หมึกเยอะด้วย แต่วันนี้เราจะเจอตัวหรือเปล่า ยังไม่รู้นะ
หาตัวแรกก่อน
เรายังหาหมึกตัวแรกไม่เจอ
นี่นะ โอ้โห ดูทาง เฮ้ย ระวังระวัง นี่นะ ชันแบบนี้นะทุกคน
เนี่ยพริกน้ำปลาอยู่ไหนก็ไม่อดเนี่ย
ถึงแล้วค่ะอ้าว
ไฮโยไปอะไรดี
เหมือนเดิม 2.2
ส้มแปรด
สมเป๊ะกับหัวถ่วง 3 กรัม ไป
นี่ครับหัวถ่วง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
3.5 ใช่ป่ะ 3.5 นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เข้าใจไหมคำว่าป้าต้อง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้แล้ว
อามูไป โดนแล้ว
แฮเดน
ไอ้เบิร์ดก่อนทุกทีเลยนะทุกคลิปเลยอ่ะ
ทำไม
ไม่เคยได้ก่อนใครเลยและก็ถ่วงหลังตลอด
ปึ๊กเลยอ่ะ วันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวทำ ต้มยำหมึกน้ำดำหน่อยแล้วก็ ใส่ปูม้านิดนึงเดี๋ยวเรามา
ปูม้านี่ไปได้ยังไหนมาซื้อ
ไปซื้อมา
<laughs> ยังเป็นอยู่เลยเนาะเนี่ย
ยังเป็นอยู่สดๆเลย
แล้วหมึกนี่ไปได้ยังไงมา
ตกครับ
โอเคหมึกสดๆเลยนะยังยิบยิบเลยนี่ นะใส่ออกมาดูดิดูสว่างสว่างหยิบมาดูตัวยิบยิบปะ
สดๆเลย
ยิบยิบเลยโอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะใส่อะไรบ้างอะใส่เกลือนะใส่อะไรอีกมะขามเปียกมะขามเปียกครึ่งนึง
ป้าได้ตัดต่อคลิป
โอเค ใส่เครื่องต้มยำนะ
นะ
เหมือนเดิมสี่เกลือ
ตะไคร้ ข่า
ใส่แม่งหมดเลย
ใส่ไม่หมดเลยแล้วกัน
เห็ด
ไปทีเดียว
นะครับ ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเป็นมะกรูดใส่เลย
ใส่เลย
ปูยังเป็นๆเลย
ปูนะ
นะกระตุ้นเนี่ยเป็นไหม
ยังดิกอยู่เลย
เป็นเลย นะ ปูได้มาจากตลาดนะครับตอนนี้เราอยู่เกาะสีชังนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆหน่อย ตรงนี้เป็นประภาคารนะครับ นี่มาใครเอ่ยชมพู่ นี่ผู้ล่าเดือดแล้วนี่ วิธีการทำปูนะ นี่ดูใสมากปูเพิ่งได้มาจากเรือเอาปากออกเอานมออก มือดึงเลย มือดึงออกเลย เดี๋ยวมะนาวเราปรุงตอนหลังนะครับก็ต้มยำธรรมดาเลยครับใส่ปูก่อนเลยครับใส่ปูเลย
ห้ามค่ะทุกคนเนี่ยปูนี่ ปูดิบปูดิบ
เนี่ยครับ นี่ใส่ปูใส่หมึก อ้าวลุย
ปรุงรส
นี่ โป๊แตกน้ำดำนะครับหลังจากที่เราใส่มะขามกับไอ้นี่ไปแล้วพอ มะขามกับเกลือไป ก็ใส่มะนาวน้ำปลาโอ้โหเดือดๆเลยนะ ต้มยำหมึกน้ำดำหรือโป๊ะแตกน้ำดำใส่ปูเป็นๆหมึกเป็นๆ
สดจริง
ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน
เงินผักชี
ฝากเมนูไว้ด้วย โป๊ะแตก น้ำดำ หมึกสด ปูสด โอเค